คือตั้งแต่ที่รู้ว่าน้องเพลงจะมาเนี่ยเราก็คุยกับเขาทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่วันที่เขาลืมตาดูโลกวันนั้นเป็นวันที่พี่รู้สึกแบบนั้นจริงๆจ้ะบ้านหลังเดียวกันทำไมฉันมีความสุขแบบนี้ และจริงๆทุกวันนี้พี่ก็อยากใช้คำพูดนี้ว่า น้องเพลงก็เป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับครอบครัวแก้วบัวสายจริงๆเป็นเด็ก activity ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเขาเป็นเด็กที่ ทานข้าวในรถทำการบ้านในรถใช้เวลานานในการ study ในการเรียนของเขา เราเพิ่งมารู้ว่าทำไมเขาบอกเขาไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่เขาใช้เวลาแล้วพยายามพยายามพยายามเขารักที่จะแบบว่าเฮ้ย ไม่เข้าใจก็ try hard น่ะ hard แล้ว harder จนถึง hardest เขาก็รักที่จะเรียนรักที่จะดีรักที่จะทำสิ่งนี้ ให้เป็นของขวัญสำหรับเราอะเราไม่ต้องการอะไรแล้วอะนึกออกไหมในชีวิตนี้ของพี่นะคะพี่ถือว่านี่คือสิ่งที่ คนถามความสำเร็จในชีวิตนันทิดาคืออะไรพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองตั้งแต่เด็กค่ะทุกคนถ้ารู้จัก พี่ตู่จริงๆแล้วจะเห็นว่าตรงนั้นที่มีพี่ยืนอยู่อะนอกเหนือจากคุณแม่ไปแล้วจะมีคุณพ่อคุณพ่อสอนคำอย่างที่พี่เชื่อในชีวิตที่เติบโตมานะคะหนึ่งลูกป่าทำได้นะจากการที่พี่เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองใครจะรู้แต่อย่างของพี่นี่คือแบบ ใช้ word ตรงนี้ แล้วสิ่งที่สองก็คือคุณพ่อสอนตลอดเวลาเลยว่า face to fact ไอ้อยู่กับความจริงนะคะไม่ปฏิเสธในความทุกข์ที่มันเข้ามา ไม่ปฏิเสธว่าตอนนี้ ฉันต้องกลายเป็นคุณแม่ที่เป็น single mom คุณพ่อพูดมาคำบอก ถูกใจกับถูกต้องไม่เหมือนกันนะลูกพี่ยังจำคำนี้ได้เลยคำตอบมันรอลูกทุกอย่างมันรอลูกรอค่ะพี่ถึงบอกว่าคำว่ารอเนี่ยรอเรือมีความหมายมากเลยรักรอรู้ รู้จักตัวเองไม่ต้องมีหนังสือเล่มไหนเลยพ่อคือหนังสือเล่มเดียวที่ลูกใช้อันนี้มาเป็นอาวุธของลูก แล้วลูกถึงรู้ว่า face to fact ของพ่อนั้นคือ fact ที่ตรงนี้แล้วพ่ออยู่ประคองลูกตลอดเวลาพ่อไม่ judge ใครไม่ชีวิตนี้ไม่มีใครผิดไม่เคยถูกอะแต่มันอยู่ที่ว่าเราทำตรงนั้นแล้วเราหันไปมองแล้วเราอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เราตัดสินใจ จริงตรงนี้มันคือจริงคือสัจจะคือสัจธรรมมาน้อง แล้วคุณพ่อได้บอกความจริงกันว่า ในสิ่งที่มันทุกข์ suffer ตอนนั้นเนี่ย มันมีดีนะมันมีสิ่งที่ดีอยู่ตรงนี้ คือคุณพ่อเป็นแบบอย่างทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นแบบอย่างให้เราเห็นในการใช้ ชีวิตของการเป็นชีวิตคู่นะคะแต่ส่วนของน้องเพลงเนี่ยเขาได้จากความเชื่อยายสอนหนูใช่ไหมว่าเรียนให้สูงที่สุดนะลูกที่สุดนะลูกนะให้เป็นรางวัลของพ่อแม่ยายไม่มีอะไรให้หนู สิ่งนี้ที่จะเป็นสิ่งของหนูต่อไป เมื่อไรก็ตามสิ่งหนูจะพึ่งพาได้เมื่อไม่เข้าใจในชีวิต แม่พ่ออยู่ตรงนี้เป็นคำตอบให้หนูครอบครัวเราไม่มีบทลงโทษบ้านเรา เปิดใจคุยได้ทุกเรื่องเมื่อคุณอดทนอดทนด้วยความเข้าใจ การจำนนคือการคุกเข่าใช่ไหม ถ้ายอมจำนนและคุกเข่าพี่จะใช้คำว่าจำนน ยอมจำนนเสร็จปุ๊บนั่นคือเรา ทิ้งทุกอย่างหมดแล้วแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจไม่ผ่านสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาเป็นตะกอนเวียนมาอีกซึ่งเราเคยเป็นเพราะว่าอ๋อ เรายังรู้ไม่จริงดีกว่ายังไม่สิโรราบดังนั้นค่อยๆเรียนรู้ไปเถอะนันทิดาพอเราได้อะไรจากตัวเราเราก็จะเล่าให้ลูกฟังว่าเฮ้ยมันอย่างนี้ว่าอยู่ไออย่างนี้ว่าอยู่ไอเพิ่งรู้ว่าเขารักไอที่สุดเพิ่งรู้ว่าความเป็นแม่ของเรานี่คือแบบเฮ้ยถ้าไม่มีเราอยู่เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เลยเหรอ เขาเป็นคนที่สอนพี่หลายๆอย่าง สอนให้พี่กลับมารักตัวเอง อันนี้พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยชีวิตที่มันมาด้วยความเชื่อมันทำให้เราผ่านเหล่านี้ไปได้นะคะแม่ทุกคนอยากจะขอบคุณลูกในโลกใบนี้ลูก ไม่ใช่พ่อแม่คนเดียวหรอกลูกที่จะทำเหล่านี้ได้ทั้งหมดขอให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เขาจะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้นะคะ คือการรู้ตื่นรู้ของตัวเราเองนั่นแหละลูกนะคะ หลายอย่างมากเลยลูกที่หนูเรียนจากชีวิตจริงนะลูกแม่ถือว่าเป็นความโชคดีของลูกและสิ่งเหล่านี้ก็คือลูกได้เอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนอย่าทิ้งบทเรียนของชีวิตที่มันมีขึ้นมาแล้วเราเห็นว่ามันแย่แล้วไม่เอาดึงอันนั้นเข้ามาเป็นมุมมองดีๆที่เราจะทำให้เราเติบโตต่อไปนะคะขอบคุณที่ฉันมีลูกคนเดียวเพราะว่าพี่ได้มีเวลาได้ดูแลลูกเต็มที่ได้โอบกอดเขานะคะขอใจที่แข็งแรงเท่านั้นลูกและเป็นใจที่อ่อนโยนด้วยนะคะ ในอายุ 60 เนี่ยเราผ่านมาตรงนี้นะคะจากที่เหลือนี้ไปก็เหมือนกับว่าเรายังคงต้องทำงานหนัก ยังทำงานหนักนะคะตรงนี้คำหนักของพี่นี่หมายถึงว่าทำทุกอย่างให้มันออกมาสง่างามและดีอะน้อง ไม่ว่างานนั้นมันจะออกมา ดีที่สุดหรือเปล่าพี่ไม่รู้ซื่อสัตย์กับตัวเองเท่านั้นเองแล้วพี่ก็คิดว่าชีวิตก็จะ go on ไปได้นะคะ go on ต่อไป